ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในดินแดนลูกกวาดผลึกน้ำตาล มีเพื่อนซี้สุดแปลกสองตัวอาศัยอยู่ ชื่อพัฟฟี่ กระต่ายมัสเมลโล่ตัวกลมนุ่มนิ่ม และคุณหนวดปุยเมฆรุ้งที่ชอบร้องเพลงเสียงสูงปรี๊ด วันนี้พวกเขาตื่นมาพบว่าดอกไม้ลูกอมพระอาทิตย์แสนสำคัญ ไม่มีเสียงหัวเราะวิบวับ มันเศร้ามากจนสีในโลกเริ่มจางลง พัฟฟี่พูดว่า โอ้โอ เราต้องหาประกายเสียงหัวเราะที่หายไป คุณหนวดปุยร้องเพลงเป็นทำนองนำทาง พวกเขาเดินทางไปที่ภูเขาไอศครีม และได้พบกับไม้เรียวยักษ์เจ้าอารมณ์ ไม้เรียวไม่ยอมพูด จนกว่าจะได้รับกอดนุ่มนิ่มจากพัฟฟี่ พอพัฟฟี่กอด ไม้เรียวยักษ์ก็หัวเราะคิกคัก แล้วชี้ไปที่กล่องช็อกโกแลตชิพยักษ์ ใต้ช็อกโกแลตชิพเม็ดใหญ่ที่สุด พวกเขาพบประกายเสียงหัวเราะดวงเล็กๆ มันกำลังซ่อนตัวเพราะกลัวจักจี้ พัฟฟี่รีบนำประกายนั้นกลับไปให้ดอกไม้ลูกอมทันที เมื่อดอกไม้ลูกอมพระอาทิตย์ได้รับเสียงหัวเราะคืนมา มันก็หัวเราะออกมาดังลั่น ทำให้ทั่วทั้งดินแดนกลับมามีสีสันสดใสกว่าเดิม ทุกอย่างเป็นประกายและหวานหอมอีกครั้ง พัฟฟี่และคุณหนวดปุยรู้ว่าการช่วยเหลือเพื่อนคือการผจญภัยที่สนุกที่สุด